เราเป็นอะไรเพื่อน
กูมันแตกได้ไงลงไป
โอ้โหในที่เราอยู่มีคนแอบอยู่ 3-4 คนเนี่ย
แตกหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้เหรอวะ
แตกสอง
เฟิร์สเดินลงมา
กูไอ้ลูกหมด
ไอ้เฟิร์ส
แตกสาม
หลังมึงอะระวัง
ในนี้มีคนมาบอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชาร์จเอง อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้ยเฮียมันนอน
หาย
แตกไอ้นี่เด้อ
มันนอนเหรอ
นอนนอนนอน อ้าวไอ้เฮียนั่นโชว์พาวโชว์พาวเหรอมึงอ่ะ
มันดูดของ
<laughs> โชว์พาวเหรอ โอ้ยอย่างเยอะเลยเฮีย
โอ้ยลง safe zone โอ้โห
แล้วกูจะเลือกยิงใครกันเนี่ย
ลง safe zone
เฟิร์ส ล่างให้
แตกไปเด้เด้อ
ล่างมึงอะ
ใครมา เอ้าบอลขอโทษ
ผมลง safe zone เฉยเลย
ไม่เป็นไร
มีคนนะเว้ยเฟิร์สตรงนู้นอะ
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนมายังไงเนี่ย ตกใจหมดเลยเหี้ย
มันผมเลยตกใจยิงแม่ง
แตกไปอีกเด
มันเป็นเนอร์
้
นี่มันอิ่มจริงๆ ใช่พี่
ใช่ไปบุกบ้านนี้เลยเราอะ โหสองคนมันจะพอไหมเนี่ย
โอ้โห double barrel
เอ้าเหี้ยกูร่วงเลย
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน ผม protect
โอ้ยพ่อมึง
ชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้
สวย
ตายสอง
ตรงนี้หนึ่ง อ้าวหมดแล้วหมดแล้วเก็บของดิเก็บของดิเก็บของดิ เฮ้ย เก็บของดิเลยเก็บของดิเลย แตกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยสวยสวยมีตัวนึง แม่มึง เฮ้ยพ่อมึง อ้าว
ตรงนั้นมี
พื้น
ตายตาย ไอ้บอลมีคนมา
เฟิร์ส
ไอ้บอลเด็กหมด
กู
ไป
ยังไม่ได้ลง เหี้ย
เด็กหมดเด็กหมดเด็กหมด
บอกว่ากูยังไม่ได้ลง <laughs> บอกกูยังไม่ได้ลง
บอล พ่อมึง บอลอ้อมไปดิเพื่อนกูจะตายแล้ว
ไอ้เฟิร์ส ไม่มีแดง
อ้าวใครเนี่ยเอาเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนคนนี้ก็ไอ้ ขอบคุณเพื่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
ฮะ
ดูกูด้วยเฮียกูโดนอันนี้เนี่ย
ครับ ตายหนึ่ง มาในเวลาล่าแล้วกู จะเป็น hunter เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกู
ล่ะ
เฮ้ยมันอยู่นี่ ตายตาย
DX หมด
ดิดดิเก็บของดิดเลย เนี่ยไอ้เหี้ยหลังเข้าหลังเข้าตัว เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมันต่อยกู
DX หมดครับพี่
ไม่มานอนดิเลยมานอนดิเลยนอนดิเลย
มันยังไม่ตันนะเด็ก
ไม่ตันไม่ก็เก็บหาปืนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยเฟิร์ส
เออดีละดีละ ตาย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 หลังเข้าตายเฮ้ยจะหมดเซิร์ฟแล้วเว้ยจะหมดเซิร์ฟแล้วเว้ย
เฮ้ย กูบอกว่าหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านตัวไหนอะเฮ้ยมานอน ตายเย็ดเข้
เออไอ้เหี้ยหลังบ้านส่วนไหน จะให้กูตอบว่าไงล่ะ
ขอโทษ
ไอ้เฟิร์สดูหลังด้วยไอ้เฟิร์สระวังหลัง
ไหน
สเปซเหลือ9คน
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกูเฮ้ยมึงยิงเพื่อนกูเหรอ
เด็กหมด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งออกไปเฮ้ย
อ้าวไอ้ที่นี่ไม่เห็นกูอีกอ้าว
เอาวิ่งผ่านไป
เฮ้ย
รั่วดิ
เฉยเลย
อ้าวยู อ้าวเวน
ฮัลโหลพี่ในตู้มี DX ป่ะ
มีมา มีอยู่สองอันเนี่ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยจะตายจะตายพี่ดับให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง ซื้อก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นไปไหนแล้ววะ
ไปยังอ่ะไปยายังอ่ะ เอายิงดิ ไอ้เฟิร์สแม่
ตาย
ผมนอนดิสแล้วนะ
ดิเลยดิเลยดิเลยนอนดิเลย I will love with the coco
DX ก็หมด
ตรงไหนอีกอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งมาหน้าบ้านอีก
ริวจิตสัมผัส
ตัดเลยฮะ
ตายตายตายข้างหน้าบ้านตาย ตายตายตาย
ไม่หมดเซิร์ฟเราไม่ดี
ถ้าเจอผมยิงเรียกว่าควยโกะนะครับ ใครมาบ้าง
โผล่มาซ้าย ขวา ขวามาซ้ายมาเลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดปืนก็ไม่มี
ขวามาซ้ายมาเลยเฟิร์ส
กูว่าเอ้าไอ้เหี้ยมีนี่หว่า เฮ้ยหน้าบ้านมา
โอ้โหล่วงเลยเนี่ย
กูก็ไม่ตายกูไม่ตาย
หือ อะไรนะแม่ อืม
ไปไหนกันหมดเนี่ย
โอ้โห